สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้เวลาแล้ว ทางนี้นำแล้วทางผู้ยังล้างคูอยู่ กรรมกรซักยังล้างคู <laughs> มาได้สร้างซักเอ้ย ทางนี้นำเราได้ จักแซบมีแซบ มีปะมีเบาเลย แซบบ่แซบบ่แซบบ่ <laughs> ตอนเงาเอออย่างเดียว มาเด้อค่ะ แวะทานข้าวเที่ยงด้วยกันเด้อจ้าตำมะฮุ่งต้มไก่ค่ะ แซ่บๆค่ะ อย่างนัวๆเผ็ดๆนัวๆ
เยอะมั้ย
มาแต่เซอร์ก็
มาแต่จีน
เอาเอ้เลยจังว่ามาแต่จีน
ขนมจีน
ขนมจีน โอ้ <laughs> นี่ค่ะ มาจ้า แวะทานด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะ สร้างซักมันยัง สร้างซักมาได้
ต้มไก่มั้ย
เพิ่มพลังค่ะ ได้เวลาเพิ่มพลังเนาะค่ะ
ต้มไก่นี่ก็มาแต่ไก่คือเดี๋ยว
มาแต่เซอร์
มาแต่ซนหมดแล้ว
มาแต่ซน
ไก่ซนเนาะ
สงสัยหิวค่ะ หิวจัด ค่ะ เพิ่มพลังเนาะเพิ่มพลัง เพิ่มพลังเสร็จแล้วค่อยลุยงานต่อ มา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 
มันก็แซ่บเลยสิ มันก็จะแซ่บเลยให้ต่ำ
หืม
เจียวเจียวเจียว
บ่เออ บ้า
ปากมาสิ
แซ่บหรือมีแซ่บคิง
ครับ
บ่ว่า
เจียวเด้เจียวเด้
เก่าแซ่บ
แซ่บแซ่บบ่ควรแม่นบ่
ให้อยู่สัก
เออใครอยู่
ตัวมีแซ่บเตะ
โอ้ย16มาเลย
ผู้เลอมีแซ่บแล้วระวังระวัง
โอ้เสียดายเด้ผู้ได้กินเบิด F16 ไหม เอา โอ้ งูอะไรเห็นยังไงน่ะ
ค่ะเบิ่งบรรยากาศการ รับประทานข้าวของทีมช่างเนาะค่ะ นี่
ใส่ในตรงนี้
เพิ่มพลังแล้วค่อยลุยงานต่อนะคะ
บอกว่าอย่าเอาไปว่าไปวัน
สองวงค่ะเทิงเถงก็เต็มเลยค่ะ
เขาจะให้ยังไงเพิ่ง
กินข้าว
กินเขา
<laughs> สองวงมื้อนี้สองวง
ไม่ไกล ไม่ไกลไปเสือกแดดนี่ยัง
ค่ะแม่น
แล้วไปใช่หรอ
เดี๋ยวหั่นแหละ เราจะกินตำมะฮุ่งเรามาซิมตำมะฮุ่ง
ระว่านะ ระว่าที่พูดเลยว่า
เราเล่ากันแล้ว เราเยอะตำมะฮุ่งแล้วว่า
ไม่อยากปัดได้แล้วแต่ผมอยากกินต้มไก่ครับ
เอาสดแล้วแซ่บบ่บาดนี้แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่
เป็นเข้มๆได้ปะ
<laughs>
ไม่ตอบว่าแซ่บเนาะ ไม่ตอบว่าแซ่บ ไม่ตอบว่าจางไม่เค็ม
ครับ
เป็นเข้มเอ๊ะคือจางๆอ่ะ
มีแซ่บเบิ่งดูตักปลาแดกให้จำได้บาดนี้มื้อหน้า
ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ มันตอบว่าแซ่บเท่านั้นมันจะขาด ง่ายอีก
<laughs>
บ่ขอบ่ได้ขอว่ามันเข้มๆ
ถามแซ่บบ่เค็มๆหมด
หน่อย
<laughs>
ป่ะโอ้ย บ้านเฮาจะตำใส่แจ่วติ ตำใส่ปลาแดกติ
มีตำสึกปลาแดกได้ตำเสื้อโคก
เออ
ตำเสื้อโคก <laughs> อ่า
บ้านพวกเราก็ตำใส่ครก
ตำใส่โคก คันบ่ตำใส่โคกสิได้กินบ่จะตำใส่หยัง <laughs>
ตำใส่ปลาแดกเห็นบ่
ตำใส่ปลาแดก
ตอบด้วยความมั่นใจจ้ะ ถ้าเจ้าตัวต้องกันเบิดเนาะ เป็นน้องลูกสีบ่ แล่นไปตะตีตะลันติ หมาเงาหู้หมาเงาหู้ติ ไปคักกด
งูเห่ามาเอานะ
งูเห่าบัดเนี่ย
นี่ค่ะบรรยากาศการทำรับประทานข้าวนะคะ
ฮ้อน ตาตีเลยติจับมากิน
ครับ
<laughs> แซ่บอย่างเดียว <laughs> ลองว่ามีแซ่บเบิ่งดู
แต่ว่าเขาเหนียวคือติดมือ
ข้าวเหนียวก็แซ่บ
<laughs>
มันมาอีเราเบอร์5นะครับ
ไม่หรอก เพิ่นเขากินเขานะ
นี่ค่ะหลังจากรับประทานมื้อเที่ยงเสร็จเนาะค่ะทีมช่างก็ลุยลงมือทำเลยเนาะค่ะ อันนี้คือช่างเทิดเพิ่นเท เอ็นเททับหลังแล้วเนาะค่ะ เททับหลังแล้วพรุ่งนี้ค่อย ก่อต่อเนาะค่ะ ค่อยทำต่อเนาะค่ะ ช่างเทิดเททับหลังแล้วเนาะค่ะ ส่วนช่างซักก็ ฉาบแผงข้างหลังบ่แล้วเราบ่ช่างเทิด ช่างซัก น้องคิงก็ตามปูนเหมือนเดิมจ้า นี่ค่ะ หลังรับประทานมื้อเที่ยงอย่างอร็ดอร่อยนะคะ อันนี้คือเททับหลังทิ้งไว้เนาะค่ะ ทิ้งไว้ให้ปูนแห้ง แล้วค่อยก่อขึ้นไปอีกเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดู แผงด้านหลังเนาะค่ะ ช่างซัก ฉาบเมื่อเช้านี้เนาะค่ะ ยังไม่เสร็จเนาะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ใครอยู่ข้างนี้มันห่ม ทางนี้ผัดแดดเนาะ ข้างพุ่นผัดห่ม
ไปเบิ่งง้อลูกกันแม่ เขาเจ้าพ่อง้อลูก
งัวใส
เออเนี่ยเดี๋ยวนะ
บ่
ไปนู่นเลยง้อ
เบิ่งบ่เป็นดอก
เอ้า มันรู้เอาหรอวะ หน้าตาใครน้องทิ้งหรือน้อง
นี่ค่ะ
ว่ากันไปตัว
หน้างานของช่างซักเนาะค่ะ เพิ่นฉาบใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะ แผงนี่ นี่เนาะค่ะ งานช่วงบ่ายเนาะค่ะ น่าจะ อันนี้ก็ช่างเทิดเททับหลังเสร็จก็จะไปฉาบบ่ บ่ ช่างเทิด ฉาบแผงด้านนี้บ่ เททับหลังแล้วนะ ช่างเทิดว่าเททับหลังเสร็จก็มาฉาบด้านนี้เนาะค่ะ เหลือสองแผงเนาะค่ะ ด้านข้าง พรุ่งนี้ก็ลุยนี่เนาะค่ะ ลุยก่อ แดดอย่างแจ่มเลยเนาะค่ะ แดดตอนบ่าย แดดตอนบ่ายๆ อย่างแจ่มเลย เมื่อเช้านี้อากาศเย็น ตอนบ่ายมาพอดีอุ่นๆ พอดีอยู่นะคะ ไม่หนาวมาก โอเคจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากจ้า